สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็มา อัปเดตบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะครับผมก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับก็วันนี้อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม ที่จอดอยู่นะครับก็เป็นรถตู้นะครับผมสุรินทร์ช่องจอมนะครับผมแล้วก็ สุรินทร์โคราชนะครับผมก็จะผ่าน จักราชห้วยแถลงลำปลายมาศนะครับผมก็เป็นบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผมช่วงเช้าๆวันเสาร์ที่17สิงหานะครับผม17สิงหาคมนะครับผม2567นะครับผมก็ เช้าๆนะครับผมบรรยากาศการเดินทางนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอันนี้ก็รถด่วนบขส.แล้วก็สวัสดีสุรินทร์นะครับผม รถไปโคราช274นะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่บขส.นะครับผมการเดินทางนะครับผม รอบเช้า ที่บขส.สุรินทร์นะครับผม ก็มี หลายบริษัทหลากหลายเส้นทางนะครับใครที่จะเดินทางนะครับผมก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้เรื่อยๆนะครับผม สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับผม อันนี้ก็เป็นตารางเวลาเดินรถของสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ ตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็นนะครับผม6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับผม ต่อไปโคราชนะครับผม ก็เป็นรถ อุบลโคราชนะครับผม นี่ก็ไปโคราชไปภูเก็ต ใครจะไปภูเก็ตนะครับผมก็สอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมก็มีตั้งแต่ เช้านะครับผม ตอนเช้านี้น่าจะเป็นรถออกมาจากภูเก็ต รถออกมาจากภูเก็ตนะครับผม ช่องจอม ใครจะไป ภูเก็ตนะครับผม รถคันนี้ก็ออกจากต้นทางอุบลก็เข้าศรีสะเกษบุรีรัมย์โคราชสระบุรีนะครับผมก็ผ่านตามนี้นะครับพระรามเพชรบุรีหัวหินประจวบชุมพรสุราษฎร์แล้วก็ไปทางภูเก็ตนะครับผม นี่ก็นั่งกันข้ามวันข้ามคืนเลยนะครับผม บรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผมช่วงเช้าๆนะครับผม นี่ครับผม นครชัยแอร์นะครับผมอุบลเชียงใหม่ นะครับผม นี่เป็นบรรยากาศเช้าๆที่บขส.สุรินทร์นะครับผม ครับผมนี่ก็เป็นช่วงเช้าๆนะครับผมก็มีรถโดยสารจอดอยู่นะครับที่เห็นก็มีของนครชัยแอร์นะครับผม บริษัทสุรินทร์ขนส่งรถร่วมสาย274นะครับสวัสดีสุรินทร์แล้วก็บริษัทขนส่งจำกัดนะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผมก็ ต้องมีการวางแผนให้ดีๆนะครับผม นครชัยแอร์นะครับสามารถสอบถามได้ที่ call center นะครับ1624นะครับผมนี่ที่บขส.สุรินทร์นะครับก็มีรถตุ๊กๆวินมอเตอร์ไซค์นะครับก็คอยให้บริการตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับเช้าๆที่บขส.สุรินทร์นะครับผมอันนี้ก็เป็นรถ แท็กซี่นะครับผม แท็กซี่ก็คอยให้บริการที่บขส.สุรินทร์นะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับที่บขส.สุรินทร์ บรรยากาศ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Station โสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม